สเตฟาน ฐสิษฐ์ไขข้อสงสัยออกจากวงการทำไมทั้งๆที่สมัยนั้นเป็นตัวท็อป เชื่อว่าหลายคนในที่นี้คงเคยเอาภาพโปสเตอร์พระเอกหนุ่มคนนี้ขึ้นข้างฝาห้องนอนมาก่อน เพราะสมัยนั้นถือว่าเขาคนนี้คือ number one จริงๆสำหรับความฮอตระดับแถวหน้าของวงการบันเทิง สเตฟาน ฐสิษฐ์ สิงคณาวิวัฒน์อดีตพระเอกที่เคยเป็นหนึ่งในดาราตัวท็อปของวงการบันเทิงไทย ล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจออกจากวงการในช่วงที่เขากำลังโด่งดังและเป็นที่รู้จักอย่างมาก ผ่านรายการสารพัดเพื่อน โดยหนุ่มฟานได้กล่าวถึงความรู้สึกในช่วงเวลานั้นว่าเขาไม่เคยมองตัวเองว่าเป็นดาราถึงแม้จะทำงานในวงการบันเทิงแต่เขายังคงรู้สึกเหมือนเป็นคนธรรมดาทั่วไป ซึ่งเขาไม่สามารถเข้ากับไลฟ์สไตล์ของวงการได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้สเตฟานยังได้เล่าถึงสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญในช่วงนั้นว่า คุณแม่ของเขากำลังป่วยทำให้เขาต้องการโฟกัสไปที่ครอบครัวมากขึ้น อีกทั้งยังรู้สึกถึงความอิ่มตัวทางด้านการงานร่วมด้วย เขายังเล่าว่าในผลงานสุดท้ายที่เขาถ่ายทำ เขาเคยถามทีมงานว่าไม่เล่นได้ไหม แต่เนื่องจากหน้าที่และความรับผิดชอบ เขาจึงต้องทำงานให้สำเร็จ ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจออกจากวงการอย่างเงียบๆเพื่อไปใช้ชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง สเตฟาน ฐสิษฐ์ สิงคณาวิวัฒน์อดีตพระเอกเบอร์หนึ่งแห่งวงการบันเทิงไทย แม้ว่าในปัจจุบันรูปลักษณ์ของเขาจะเปลี่ยนไปจากเมื่อครั้งที่ยังอยู่ในวงการบันเทิงด้วยรูปร่างที่ดูอวบอ้วนขึ้น แต่เขายังคงมีเสน่ห์และเค้าลางความหล่อคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย หลายคนที่เห็นภาพปัจจุบันของเขายังยอมรับว่าสเตฟานยังคงดึงดูดสายตาและเป็นที่น่าจดจำในฐานะอดีตพระเอกผู้มีเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีรูปร่างที่ฟิตเฟิร์มเหมือนในอดีต แต่สเตฟานยังคงแสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ยึดติดกับมาตรฐานความงามของสังคมเขาได้เลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสุขสบายในแบบที่เขาต้องการ การที่เขาดูผ่อนคลายและเป็นธรรมชาติในปัจจุบันนี้ทำให้แฟนคลับที่ยังคงติดตามเขายังคงชื่นชอบและชื่นชมในความเป็นตัวของเขา สารภาพมาซะดีๆว่าใครเคยหลงไหลใจแตกเพราะหนุ่มคนนี้มาก่อนบอกมาซะดีๆ สเตฟานมีชื่อกำเนิดว่าสันติวีรบุญชัยบิดาชื่ออีโวซาลาโมเน่ อีโวจิอานฟรังโกซาลามอน เป็นชาวอิตาลีมารดาชื่อวิจิตราวีรบุญชัย เป็นชาวสิงคโปร์เข้าศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีพอเรียนเกรด 9 หมู่ 3 ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนบางกอกพัฒนา และศึกษาต่อระดับปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ที่ University of Bristol ประเทศอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นสเตฟานได้ทำการศึกษาในคณะแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเดียวกันเป็นเวลาสั้นๆ โดยให้เหตุผลในการเปลี่ยนใจไม่เรียนหมอ เนื่องมาจากเขาเป็นคนกลัวเลือด หลังจากเรียนจบได้ 3 ปีได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งไปแคสติ้งโฆษณากาแฟ แต่ไม่ผ่าน หลังจากนั้นก็ได้รับการติดต่ออีกหนโดยได้เล่นโฆษณาพรคู่กับ ซาร่ามาลากูลเลนจากนั้นก็ถ่ายโฆษณามาโดยตลอด ต่อมาเขาได้รับการชักชวนให้ไปถ่ายแบบชุดว่ายน้ำแต่ไม่ได้ไปถ่าย และได้รับการชดเชยโดยให้ไปเดินแบบ ต่อมาได้รู้จักกับจิตรลดาดิษยนันท์ค่ายกันตนาจึงได้เล่นละครเรื่องท้าลิขิต โม่งแดง ดอกเบี้ยเคลียร์รัก หลงเงาจันทร์ และแรงฤทธิ์พิศวาส